ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @mm44 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
สวัสดีครับลุงจ่ม 433 มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วนะครับพบกันทุกวันเวลาบ่าย 2ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ SIMMCC ผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนของเรานะครับขอบคุณมากครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงจ่มด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องจริงช่องหลักเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนะดีๆประกอบการลงทุนครับเรามาดูบันทึกคำลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเรานะครับแมนซิตี้ทำสำเร็จนะครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสรแล้วก็ปีนี้กวาดทริปเปิลแชมป์เลยนะครับ3แชมป์เลยแมนซิตี้ชนะอินเตอร์นะครับ1-0คู่นี้สลับเต็งครับกินครึ่งครับส่วนสลับสกอร์ต่ำ 2.75 กินเต็มส่วนคู่ต่อมาครับเดเกอร์ฟอสครับแพ้นะครับ2-1คู่นี้สลับเต็งเจ้าครับส่วนสกอร์ต่ำ 2.5 ยิงกันเยอะนะครับตายแล้วก็คู่สุดท้ายครับเมาโมชนะไป1-3ครับคู่นี้สลับเต็งกินเต็มครับส่วนสกอร์ต่ำ 2.75 ตายทำให้ผลประกอบการของเมื่อคืนครับอยู่ที่บวก 1,000 บาทแล้วก็ผลประกอบการรวมของเดือนนี้อยู่ที่ลบ 4,000 บาทส่วนสเต็ปเต็งนะครับแตกไปเบาๆนะครับได้เงินทอนมานิดหน่อยนะครับก็เข้าแค่คู่เดียวนะครับจริงๆในส่วนของอินเตอร์เนี่ยลุงไปกดแค่ต่อ1ลูกรอง1ลูกไปนะครับก็เลยเจ้าไปเข้าแค่เมาโม่คู่เดียวครับบวกไป888 บาท วันนี้ครับคืนวันอาทิตย์แน่นอนครับสุดสัปดาห์ฮาเฮลุงจ่มมาพร้อมกับเกมทายสกอร์ลุ้นรับเครดิตฟรี300 บาทโดยคืนนี้ครับเกมเพลย์ออฟจะได้ตัวแทนนะครับทีมที่จะรอดจะร่วงแล้วนะครับที่ตุรกีเลิกช้าหน่อยนะครับปีนี้มีแต่เรื่องก็จะได้แชมป์บอลถ้วยแล้วนะครับเกมทายผลวันนี้จะให้ทายผลไปที่คู่ของสเปเซียกับเวโรนาครับว่าใครจะรอดใครจะตกชั้นนะครับคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 น.ทายสกอร์โดยคอมเมนต์ใน YouTube ของวันนี้ครับปิดรับทายผลตอนบอลคิกออฟ5คนแรกที่ทายถูกรับเครดิตไปถล่มเว็บใครทายถูกทักไปที่ Line SI CCC 333แจกจริงนะครับย้ำแจกจริง ทายสกอร์แล้วไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล 168-hd.com ครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล 168-hd.com กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยครับลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม 433 ถ้าพร้อมแล้วลุยครับ คู่แรกคู่หลักของเรานะครับทัศนวิจารณ์ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายนครับเกมเซเรียอาเพย์ออฟหาทีมตกชั้นนะครับ การเจอกันระหว่างสเปเซียจะเจอกับเวโรนาเตะกันที่สนามกลางบ้านของซัสซูโลครับเตะกันเวลา 01:45 น.ภาพรวมนะครับเริ่มที่อันดับที่17สเปเซียก่อน38นัดชนะ6เสมอ13แพ้19ยิงได้31เสีย62ครับ31แต้มเท่ากับเวโรนาครับอันดับที่18เวโรนา38นัดชนะ7เสมอ10แพ้21 31ลูกนะครับที่ยิงได้แล้วก็เสียไป59ครับ31แต้มเท่ากันอย่างที่บอกไปนัดล่าสุดของเจ้าบ้านไม่ใช่เจ้าบ้านสิทีมแรกนะครับพอเตะกันที่สนามกลางเนาะสเปเซียครับเกมล่าสุดเนี่ยก็แพ้ให้กับโรม่าไป2-1บุกไปแพ้ครับ10เกมหลังสุดชนะแค่1ครั้งเสมอ3แล้วก็แพ้6ครับชนะออส 40% แล้วก็สกอร์สูงครับ4จาก10เกมส่วน เวโรนาครับเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้เอซีมิลาน3-1ครับ10เกมหลังสุดชนะ3เสมอ3แพ้4ชนะออส 40% แล้วก็สกอร์สูงครับมี5จาก10เกม Head to Head การเจอกันครั้งหลังสุดครับเป็นการเจอกันที่บ้านของสเปเซียก็เสมอกันไป0-0ครับส่วนการเจอกันที่บ้านของเวโรนาสเปเซียชนะเวโรนาไป1-2ครับคู่นี้10ครั้งหลังสุดที่เจอกันสเปเซียชนะไป2ครั้งครับเวโรนาชนะไป6ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน2ครั้งเป็นเวโรนาทำได้ดีกว่านะครับผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับสเปเซียผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับมีแบนด้วย2ตัวครับผู้เล่นบาดเจ็บของสเปเซียมีมิดฟิลด์นะครับ2คนนะครับจูเลียสเบกนะครับแล้วก็ซิโมนบัสโตนี่ครับแล้วก็แบ็กซ้ายครับเจามูตินโญ่ครับตัวเซนเตอร์กองหลังครับมัตเตียคันดาร่าครับแล้วก็โกครับบัตโทมี่ดากรอฟสกี้ครับส่วนผู้เล่นที่ถูกแบน2ตัวครับแบ็กขวาเควินอโดนะครับแล้วก็ปีกซ้ายครับเอ็มมานูเอล กายาชีนะครับส่วนเวโรนาครับผู้เล่นที่บาดเจ็บมีกองหน้า2ตัวครับโทมัสเฮนรี่กับเควินลาซานน่าครับ นัดต่อไปของทั้งคู่ไม่มีแล้วนะครับสถิติเตต้าราคากระชากใจของคู่นี้ครับเวโรนาไม่ชนะใน4เกมหลังสุดนะครับแล้วก็เวโรนาชนะแค่นัดเดียวจาก7เกมหลังสุดในลีกครับเวโรนายิงได้เพียง11ประตูในฤดูกาลหลักนะครับในเกมเยือนครับส่วนสเปเซียน่ะเก็บได้4แต้มจาก2เกมลีกที่พบกับเวโรนาในฤดูกาลนี้ครับสเปเซียเอาชนะอินเตอร์แล้วก็เอซีมิลานในบ้านได้ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็สเปเซียน่ะเก็บได้4แต้มจาก4นัดสุดท้ายในเกมลีกครับคือที่ต้องพูดถึงเกมเยือนด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เตะกันในสนามกลางนะครับที่บ้านของซาสซูโลก็ไม่เหมือนกับไม่ได้เตะที่บ้านของตัวเองเนาะเลยต้องพูดถึงว่าในเกมเยือนนิดนึงนะครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาเนี่ยให้ราคาเปิดมาที่นะครับเสมอกันเลยนะครับโดยเวโรนาเป็นต่อนิดๆครับราคาต่อเสมอเวโรนาจ่ายที่ 0.85 สูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่2ลูกนะครับจ่ายที่ 0.86 แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกครับกำแพงอยู่ที่ 0.75 ครับจ่ายที่ 0.85 กระแสการเล่นในเอเชียนบุ๊กกี้ครับให้เท่ากับในเว็บเลยนะครับก็ราคาต่อเสมอนะครับอยู่ที่เวโรนาเป็นทีมต่อคนเล่นสเปเซียตอนนี้ 60% แล้วก็คนเล่นเวโรนาตอนนี้ 40% นะครับราคาในรอบ 12 ชั่วโมงล่าสุดจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ภาพรวมของเกมที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผลที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ เกือบจะจบแล้วนะครับสำหรับกันโชเซเรียอาตำแหน่งต่างๆนิ่งหมดแล้วนะครับอย่างไรก็ตามก็เหลือเพียงว่าใครจะรอดใครจะร่วงครับเพราะว่าสเปเซียกับเวโรนาจบฤดูกาลปกติด้วยคะแนนเท่ากันนะครับที่31คะแนนครับเครโมเนเซ่แล้วก็ซามโดเรียน่ะไปก่อนแล้วล่วงหน้านะครับกวักมือหย่อยๆรอแล้วนะครับในเซเรบีถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้คู่นี้ลุงจ่มขอให้ต่อเวโรนาครับราคาเสมอ ฟอร์มหลังเนี่ยนุ่มนิ่มมากทั้งคู่นะครับไม่งั้นคงไม่มาหนีตายแบบนี้นะครับรวมถึงฟอร์มโดยรวมของทั้งฤดูกาลด้วยนะครับบอลสูสีตามราคาที่เปิดมาแล้วครับหน้าเสมอเลยมีสิทธิ์ที่จะลากยาวจนถึงยิงจุดโทษด้วยซ้ำครับสำหรับเกมนี้แต่ถ้าจะให้เลือกทีมชนะเนี่ยขอกัดฟันเลือกไปที่เวโรนาครับที่10เกมหลังเนี่ยยังมีเกมชนะถึง3เกมนะครับแถม3เกมหลังสุดเนี่ยแม้จะไม่ชนะนะครับเสมอ1แพ้2แต่ก็ยังยิงประตูได้ทั้ง3นัดนะครับสำหรับเวโรนาเมื่อเทียบกับสเปเซียแล้วเนี่ยฟอร์มหลังของเวโรนาดูเหลื่อมกว่านิดๆนะครับนิดเดียวนะครับสเปเซียเนี่ยนะครับก็ยังตัวเจ็บเยอะกว่าด้วยนะครับกัดฟันให้ต่อไปทางเวโรนาครับราคาเสมอส่วนสูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่2ลูกครับลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ2ลูกครับอันนี้แหละครับที่อยากให้เล่นนะครับสกอร์ต่ำ2ลูกทั้ง2ทีมนะครับ ก็ยิงได้อย่างกระจุ่มกระจิ๋มนะครับมีเกมบุกกากเป็นอันดับ2ของลีกนะครับเครโมเนเซ่ที่ตกชั้นไปแล้วเนี่ยยังยิงเยอะกว่านะครับแล้วเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสำคัญนะครับชี้เป็นชี้ตายด้วยเกมกดดันมากๆนะครับเกมเครียดมากๆแน่ก็ไม่น่าจะเป็นเกมเปิดนะครับเพราะว่าต้องเล่นกันด้วยความระมัดระวังบวกกับการที่เกมรุกกากทั้งคู่ครับเกมนี้ลูกเดียวก็น่าจะส่งผลแพ้ชนะได้ครับไปทางสกอร์ต่ำดีกว่าคู่นี้สกอร์ที่คาดคิดว่าเวโรนาได้นะครับ0-1แล้วก็สูงครึ่งแรกครับกำแพงที่ 0.75 ลุงจ่มว่าไม่น่าสนนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปที่ดอกจันครับสกอร์ต่ำ2ลูก ส่วนเช่นเคยครับอีก2ทีมที่ลุงจ่มขอฝากไว้เป็นแนวทางไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยนะครับก็คู่นี้ครับหาทีมเลื่อนชั้นนะครับจากเซเรียบีขึ้นเซเรียเอนะครับเมื่อกี้หาทีมตกชั้นแล้วนะครับก็คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างบาลี่กับกายาลี่ครับเตะกันเวลา 1:30 ครับ ภาพรวมนะครับเริ่มที่บาลี่ก่อนบาลี่จบอันดับที่3นะครับในกันโชเซเรียบีนะครับ38นัดชนะ17เสมอ14แพ้7ยิงได้58เสีย37ครับไปอยู่65แต้มส่วนกายาลี่ครับจบอันดับที่5ในเซเรียบีนะครับ38นัดชนะ15เสมอ15แพ้8ยิงได้50เสีย34ครับมีอยู่60แต้มนะครับ เกมนี้เป็นเกมเล็กที่2นะครับหลังจากที่เกมนัดแรกเนี่ยก็เสมอกันที่บ้านของกายาลี่มาก่อน แล้วก็เกมล่าสุดนะครับอย่างที่บอกไปครับที่บ้านของกายาลี่เสมอกันมา 1-1 นะครับ10เกมหลังสุดของบารี่นะครับชนะ4เสมอ4แพ้2ชนะออสอยู่ที่ 70% แล้วก็สกอร์สูงครับมี3จาก10เกมส่วนทีมเยือนครับกายาลี่ก็นัดก่อนเสมอบารี่ 1-1 นะครับ10เกมหลังสุดของกายาลี่ชนะ6เสมอ3แพ้1ชนะออส 60% สกอร์สูงครับมี6จาก10เกมการเจอกันครั้งหลังสุดก็ 1-1 นะครับเกมเล็กแรกนะครับ10ครั้งหลังสุดที่คู่นี้เจอกันบารี่ชนะ1ครั้งครับเสมอกัน3ครั้งแล้วก็เป็นกายาลี่ชนะไป6ครั้งเป็นกายาลี่ทำได้ดีกว่านะครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับบารี่เนี่ยอยู่ระหว่างกันโชเซเรียอากับเซเรียบีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เนื่องจากปัญหาทางการเงินเนาะในฤดูกาลที่ 2017-18 เนี่ยตกไปอยู่ในเซเรียดีเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยกลับมาอยู่ในเซเรียบีอีกครั้งนะครับก็ขึ้นชั้นเลยนะครับรวดพรวดเลยก็ตอนนี้อาจจะได้เลื่อนชั้นเป็นครั้งที่3ใน5ฤดูกาลก็กลับไปในเซเรียเอเลยนะครับส่วนกายาลี่เนี่ยใน20ปีหลังสุดเล่นในเซเรียเอนะครับซะเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่าเซเรียอานะครับเป็นซะเป็นส่วนใหญ่ก็ถือเป็นขาประจำของลีกสูงสุดนะครับกฎในการแข่งรอบตัดเชือกนะครับของเซเรียบีเนี่ยอาจจะแตกต่างจากลีกทั่วไปสักหน่อยนะครับตรงที่ทีมที่มีอันดับสูงกว่าจะได้ผ่านเข้ารอบนะครับหากเสมอกันหลังจากจบไป2เลกนะครับดังนั้นบารี่ดูจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับตรงที่ต้องการแค่ผลเสมอดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติเนี่ยคุณนี่ลุงจ่มให้ ต่อนะครับบารี่ราคาเสมอ เป็นอีกเกมนะครับที่เกมดูแล้วสูสีมากๆครับตามราคาที่ออกมานะครับให้เสมอเลยครับโดยที่ราคาเอียงไปทางบารี่นิดๆครับบารี่เนี่ยเล่นในบ้านได้ดีมากนะครับไม่แพ้กันเลยใน9นัดหลังสุดแล้วก็เก็บคลีนชีทได้5จาก7เกมก่อนหน้านี้นะครับพวกนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเก็บคลีนชีทได้ในเกมล่าสุดนะครับที่เล่นกับซัส กับซุดทิโลมาด้วยนะครับแม้ว่าจะโดนใบแดงนะครับก็ผู้เล่นน้อยกว่า1คนแต่บารี่ก็เอาอยู่นะครับเหนียวนะครับส่วนกายารี่เนี่ยก็เช่นเดียวกับกายารี่ครับเป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นในช่วงหลังครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่กายารี่เนี่ยต้องชนะนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเปิดหน้าแรกมากกว่าซึ่งน่าจะเข้าทางของบารี่ครับที่2เกมหลังสุดที่เล่นในบ้านเฉือนชนะไป1-0ทั้ง2เกมครับเกมครับเป็นเกมยากที่จะชี้ตัวชนะนะครับแต่ถ้าเกิดจะมีคนชนะเนี่ยขอเลือกไปที่เจ้าบ้านบารี่ที่ได้เปรียบจากเสียงเชียร์นะครับแล้วก็รูปเกมที่เน้นรับแล้วก็สวนกลับครับสูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.25 ลุงจ่มเน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำครับ 2.25 เน้นนะครับดอกจันสกอร์ต่ำ 2.25 อย่างที่บอกไปนะครับบารี่ในบ้านเหนียวแน่นมากๆนะครับหนังเหนียวครับส่วนกายารี่เนี่ยจบต่ำกว่า 2.5 นะครับก็ถึง 8 ใน 11 เกมเยือนหลังสุดครับคู่นี้เสมอ 1-1 ในเลกแรกนะครับโดยบารี่เนี่ยยิงเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับทดเวลาบาดเจ็บอีกต่างหากนะครับก็เหนียวอยู่นะครับคาดว่าเกมนี้เนี่ยจะพยายามชะลอจังหวะของเกมแล้วก็ถือความได้เปรียบเอาไว้นะครับให้ได้นานที่สุดนะครับส่วนนะครับ head to head การเจอกันน่ะทั้ง3เกมในฤดูกาลนี้เนี่ยจบด้วยการยิงน้อยกว่า3ลูกนะครับดังนั้นนัดนี้เนี่ยก็ควรจะออกไปที่สกอร์ต่ำนะครับรูปเกมออกมาแบบนี้ไปต่ำนะครับ very อิตาลีมากนะครับสกอร์ที่คาดคิดว่าจะเสมอกัน0-0นะครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงจ่มว่าไม่น่าสนนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยไปทางสกอร์ต่ำคู่นี้ส่วนตัวให้ดอกจันครับไปทางสกอร์ต่ำ 2.25 ส่วนอีกคู่นะครับที่เอามาฝากกันเป็นเกมตุรกีครับนัดชิงครับเป็นการเจอกันระหว่างเฟเนบาเช่จะเจอกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียครับคู่นี้เตะกันสนามกลางนะครับสนามของกาเซียนแทบนะครับแล้วก็เตะกันเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีภาพรวมนะครับเฟเนบาเช่รองแชมป์ในปีนี้ครับ36นัดชนะ25เสมอ5แพ้6ยิงได้87ครับเสีย42มีอยู่80แต้มส่วนบาซักเซเฮียครับจบอันดับที่5นะครับในปีนี้36นัดชนะไป18เสมอ8แพ้10ยิงได้54เสีย37ครับมีอยู่62แต้มนัดล่าสุดของเฟเนบาเช่ครับก็ชนะเจ้าของสนามนะครับกาเซียนแทบ3-0ครับในเกมลีกเกมส่งท้ายฤดูกาลครับ10เกมหลังสุดชนะ6เสมอ3แพ้1ชนะออส 50% สกอร์สูง7จาก10เกม ส่วน อิสตันบูลบาซักเซเฮียครับเกมสุดท้ายนะครับก็เป็นเกมที่เปิดบ้านชนะแทบซอนสปอร์ไป3-1ส่งท้ายในเกมลีกครับ10เกมหลังสุดชนะ6เสมอ2แพ้2ชนะออส 75% สกอร์สูงครับมี6จาก10เกมการเจอกันครั้งหลังสุดเป็นการเจอกันที่บ้านของอิสตันบูลบาซัสกาเฮียครับเฟเนบาเช่บุกไปชนะได้1-2ส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของเฟเนบาเช่เฟเนบาเช่ชนะไป1-0เฟเนบาเช่ชนะไปกลับเลยนะครับ10เกมหลังสุดที่เจอกันเฟเนบาเช่ชนะไป6ครั้งครับอิสตันบูลบาซัสกาเฮียชนะไป3ครั้งแล้วก็เสมอกัน1ครั้งเป็นเฟเนบาเช่ทำได้ดีกว่านะครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับเฟเนบาเช่แชมป์ถ้วยนี้6สมัยครับส่วนบาซัสกาเฮียไม่เคยได้แชมป์ถ้วยนี้มาก่อนครับเฟเนบาเช่เนี่ยชนะ4เกมจาก5เกมหลังสุดครับแล้วก็แม้จะจบที่2แต่เฟเนบาเช่เนี่ยเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะสุดในซุปเปอร์ลีกปีนี้ครับ87ลูกเฟเนบาเช่เนี่ยยิงได้อย่างน้อย2ลูกนะครับใน11เกมจาก14เกมหลังสุดในทุกรายการครับเกมรุกโหดจริงในช่วงหลังของเฟเนบาเช่ครับส่วนที่5ในลีกปีนี้ครับอย่างบาซักเซเฮียครับสถิติการเจอกับเฟเนบาเช่เนี่ยแพ้ไปทั้ง2นัดเลยนะครับ 1-0 2-1 ปีนี้เป็นปีที่ไม่ค่อยดีนักของบาซักเซเฮียครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติแล้วเนี่ยคู่นี้ลุงจ่มให้ ดอกจันต่อเฟเนบาเช่ครับครึ่งควบลูก เฟเนบาเช่ครับฟอร์มดีแล้วก็แข็งแกร่งมากในช่วงหลังครับแพ้ให้แค่กาลาตาสลายที่ยอดเยี่ยมกว่านะครับแค่ทีมเดียวนะครับในเกมตัดสินแชมป์ช่วงท้ายของฤดูกาลนะครับดังนั้นเฟเนบาเช่น่าจะมุ่งมั่นกับถ้วยนี้มากครับเพื่อเป็นรางวัลปลอบใจนะครับที่วืดแชมป์ลีกมานะครับที่สำคัญเนี่ยหากเฟเนบาเช่ได้แชมป์นี่จะเป็นถ้วยรางวัลแรกครับนับตั้งแต่ฤดูกาล 2014 ถึง 2015 นะครับเมื่อเจอกับบาซักเซเฮียเนี่ยที่แม้3เกมหลังบาซักเซเฮียจะชนะรวดนะครับแต่ก็เป็นเกมที่เจอกับทีมที่ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับคู่ต่อสู้เนี่ยก็เล่นไม่ค่อยเอาจริงเท่าไหร่ปล่อยจอยแล้วนะครับโดยรวมเนี่ยบาซักเซเฮียไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลนี้ครับดูแล้วไม่น่าจะต้านเฟเนบาเช่ที่มุ่งมั่นมากๆครับบวกกับนะครับเกมรุกที่สุดยอดนะครับในปีนี้ของเฟเนบาเช่ครับไม่น่าจะเอาไหวนะครับเฟเนบาเช่ต่อไปนะครับให้เล่นเฟเนบาเช่ครับสูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.75 ลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ต่ำครับต่ำ 2.75 เกมนัดชิงเล่นเกมเดียวครับเกมสำคัญน่าจะมีความกดดันแล้วก็อึดอัดบ้างนะครับแม้2ครั้งในปีนี้ที่เจอกันเนี่ยเฟเนบาเช่จะชนะไปกลับครับแต่นัดนี้นัดชิงนะครับไม่ง่ายแน่แถม3เกมหลังของบาซักเซเฮียเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าชนะรวดนะครับก็มีความมั่นใจมาสู้เหมือนกันครับดูแล้วเกมน่าจะกดดันครับต่างจากในฤดูกาลปกติครับลูกเดียวเนี่ยก็น่าจะมีผลสำหรับเกมนี้ครับคิดว่าเฟเนบาเช่เนี่ยชนะแต่ก็น่าจะแค่เฉือนครับสกอร์ที่คาดคิดว่าเฟเนบาเช่ชนะ1-0ครับสูงต่ำครึ่งแรกกำแพง 1.25 ลุงจ่มว่าไม่น่าสนใจนะครับคู่นี้ส่วนตัวครับให้ไปที่ดอกจันครับต่อเฟเนบาเช่ครับครึ่งควบลูก สรุปทั้ง3ทีมที่ลุงจ่ม433ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ Line SIMM44 ใจดีให้ฟรีทั้ง3ตัวครับคู่แรกครับให้ต่อเวโรนาราคาเสมอครับแล้วก็ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ2ลูกครับส่วนคู่ต่อมาครับให้ต่อบารี่ราคาเสมอครับแล้วก็เน้นไปที่ดอกจันครับสกอร์ต่ำ 2.25 แล้วก็คู่สุดท้ายครับให้ดอกจันต่อเฟเนบาเช่ครับครึ่งควบลูกแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำครับ 2.75 แล้วก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมทายสกอร์ชิงรางวัลนะครับเครดิต300บาทคู่ระหว่างสเปเซียกับเวโรนานะครับแจกจริงนะครับย้ำแจกจริง ทั้งหมดครับก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันครับอย่าลืมครับแอดไลน์มา Line SI MM44 ครับจัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดที่นี่ที่เดียวครับทุกบ่ายสองมาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆบวกๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ